สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่ผมว่าน่าจะโดนใจหลายๆ คนเลย โดยเฉพาะคนที่สนใจเรื่องการปฏิบัติธรรม คือมันเป็นเรื่องของสภาวะจิตสามอย่างที่เอ่อมักจะถูกพูดถึงปนๆกันไปหมดเลย
ใช่ค่ะ หลายคนก็เลยสับสนว่าตกลงแล้วมันเหมือนหรือต่างกันยังไงกันแน่
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะผู้เขียนเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าจะอธิบายให้ชัดที่สุด ลึกที่สุด แล้วก็ใช้งานได้จริง
อืม ซึ่งการทำความเข้าใจให้ชัดเจนเนี่ยนะคะสำคัญมากๆเลย มันเหมือนเรามีแผนที่ที่ถูกต้องอยู่ในมือ
ครับ เหมือนมี จี พี เอส ที่ดี
ใช่ค่ะ ถ้าแผนที่ผิดหรือเราอ่านไม่ออก ก็หลงทางได้ง่าย ๆ เลย สภาวะที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือฌาน นิพพานชั่วคราว แล้วก็นิพพานถาวร แม้ว่ามองจากข้างนอกอาจจะดูสงบเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ครับ ดูนิ่ง ๆ เหมือนกัน
แต่เบื้องหลังเนี่ยทั้งคุณภาพ ทั้งที่มา ทั้งผลกระทบต่อจิตใจเอ่อมันต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาคลี่คลายปมนี้กัน แยกแต่ละอย่างออกจากกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่คำที่อาจจะฟังดูแปลกที่สุดก่อนดีกว่า นิพพานชั่วคราว
หรือตทังคนิพพาน
ใช่ครับ แค่ชื่อก็ชวนสงสัยแล้วนะครับ คือท่านนิพพานแล้วทำไมเป็นแค่ชั่วคราวล่ะครับ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ ในบทความนี้เขาอธิบายไว้ว่า มันคือการดับไปของกิเลสชั่วขณะ
ชั่วขณะ
ค่ะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่จิตมันเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นไปเลย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราได้เอ่อได้ชิมรสชาติของนิพพานจริง
โอ้โห ใช้คำว่าชิมรสชาติ
ๆ ใช่ค่ะ แต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของรสชาตินั้นแบบถาวรนะคะ
เห็นภาพเลยครับ หมายความว่าณขณะนั้น สภาวะจิตมันเหมือนกับนิพพานจริง ๆ เลยเหรอครับ
เหมือนกันเลยค่ะ คุณภาพของจิตตอนนั้นคือมันจะโปร่ง เบา สว่าง แล้วก็ว่างเปล่า
อืม
ความคิดที่ปกติมันจะวิ่งวุ่นในหัวเราตลอดเวลาเนี่ย มันจะหยุดไปเองเลย
หยุดไปเฉย ๆ เลย
ใช่ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องพยายามบังคับให้มันหยุด และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือสภาวะที่เรารู้สึกว่ามีตัวเรา มีอัตตาเนี่ย มันจะหายวับไปเลยในตอนนั้น
เดี๋ยวนะครับที่บอกว่าตัวเราหายไปนี่น่าสนใจมาก ปกติเราจะรู้สึกว่ามีเราเป็นศูนย์กลางตลอดเวลานี่ครับ
ใช่ค่ะ แต่นี่คือมันหายไปเลย เหลือแต่สภาวะรู้ที่บริสุทธิ์ แต่ต้องย้ำนะคะว่ามันเป็นแค่ชั่ววูบ
แค่แวบเดียว
ค่ะ พอสภาวะนั้นมันคลายตัวลง กิเลส ความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนก็กลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ผู้เขียนในแหล่งข้อมูลของเราเปรียบเทียบไว้ได้สวยงามมากค่ะ เขาบอกว่ามันเหมือนการได้เห็นท้องฟ้าสีครามผ่านรอยแยกของก้อนเมฆ
โห คมมากๆเลยครับ คือเราเห็นแล้วนะ ว่าฟ้าจริง ๆ มันใสขนาดไหน แต่เห็นแค่แวบเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วเมฆหมอกของกิเลสก็กลับมาบังอีกครั้ง เหมือนเป็นการเปิดให้เห็นเป้าหมายว่า สภาวะที่ไม่มีทุกข์มันมีอยู่จริงนะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเลยเป็นประสบการณ์ที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นหมุดหมายที่สำคัญมากสำหรับคนปฏิบัติธรรมค่ะ
ครับ การได้ลิ้มรสสภาวะที่ไม่มีตัวตนนี่มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย หลายคนก็บอกว่า เวลาเข้าสมาธิลึกๆ หรือที่เรียกว่าฌาน มันก็สงบมากจนเหมือนลืมตัวตนไปเหมือนกัน
อืม
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าคนสับสนกันเยอะมาก ว่าแล้วความสงบของฌานกับการเห็นฟ้าใสของนิพพานชั่วคราวเนี่ย มันต่างกันยังไงแน่
นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยค่ะในการทำความเข้าใจ เพราะความรู้สึกสงบเนี่ยแหละค่ะที่เป็นตัวสร้างความสับสน แก่นของฌานที่บทความนี้ชี้ให้เห็นคือ มันเป็นสภาวะที่จิตจดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียว จนนิ่งสนิทแล้วก็ทรงพลังมากๆ
ครับ
แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ กิเลสยังอยู่ครบ
เอ้ายังอยู่เลยครับ
อยู่ครบเลยค่ะ มันไม่ได้หายไปไหนเลย แค่ถูกพลังของสมาธิที่มหาศาลเนี่ยกดทับเอาไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ได้หายไปจริง ๆ แค่ถูกกดไว้ เดี๋ยวนะครับ ที่บอกว่าในฌานยังมีตัวตน แต่ในนิพพานชั่วคราวตัวตนหายไป จุดนี้ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลย มันหมายความว่าในฌานลึกๆ เรายังรู้สึกว่าฉันกำลังสงบอยู่อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ละเอียดมากๆนะคะ แต่ยังคงมีผู้เสวยความสุขหรือความสงบนั้นอยู่เสมอ
อ๋อ มีผู้รับรู้อยู่
ใช่ค่ะ ยังมีความเป็นเราที่กำลังรับรู้สภาวะนั้นอยู่ แต่ในนิพพานชั่วคราวมันไม่มีแม้แต่ผู้รับรู้นั้นเลย มันคือการสลายไปของความเป็นตัวตนชั่วขณะ ที่มาของมันก็ต่างกันด้วยนะคะฌานเนี่ยเกิดจากเจตนาในการเพ่ง
การจดจ่อ
ใช่ค่ะ แต่ว่านิพพานชั่วคราวมักจะเกิดจากปัญญาที่สว่างวาบขึ้นมา หรือการปล่อยวางอย่างถึงที่สุด จนจิตมันทิ้งทุกอย่างลงไปเอง
แล้วในแง่ของความรู้สึก หรือคุณภาพของสภาวะล่ะครับ ถ้ามีคนกำลังรู้สึกสงบมากๆ เขาจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือสุขละเอียดของฌานหรือว่างละเอียดของนิพพานชั่วคราว
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ บทความนี้ให้ข้อสังเกตไว้ว่าฌานจะให้ความรู้สึกเป็นสุขประณีต ยังมีความซาบซ่านอิ่มเอมอยู่ในนั้น
อืม
แต่สภาวะนิพพานชั่วคราวจะให้ความรู้สึกเป็นว่าง โปร่งเบา มันเกินกว่าคำว่าสุขไปแล้วค่ะ มันคือความสงบเย็นที่ไม่มีน้ำหนักใด ๆ เลย
อุปมาเรื่องหินทับหญ้าที่ผู้เขียนใช้เนี่ย ผมว่ามันตอบคำถามได้ชัดที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาเปรียบว่าฌานเหมือนเอาหินก้อนใหญ่ไปทับหญ้าไว้ หญ้าในที่นี้ก็คือกิเลส มันไม่ได้ตายนะ แค่มันงอกขึ้นมาไม่ได้เพราะโดนหินทับอยู่
ถูกต้องเลย
พอเราออกจากสมาธิหรือยกหินออกเมื่อไหร่หญ้าก็พร้อมจะงอกขึ้นมาใหม่ทันที
อุปมานี้ทรงพลังมากค่ะ มันทำให้เราเห็นเลยว่าฌานนั้นเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มหาศาลในการพักจิตให้มีกำลัง แต่ตัวมันเองไม่ใช่เป้าหมายของการดับทุกข์
อ้าว
เคยคุยกับผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งนะคะ เขาเล่าว่าเคยติดอยู่ในความสงบสุขของสมาธิเป็นปีๆเลย เพราะคิดว่านี่คือสุดยอดแล้ว
ครับ
จนกระทั่งได้มาเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ ถึงได้เดินหน้าต่อในการเจริญปัญญาได้
โห การยกตัวอย่างแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ ว่าการแยกแยะเรื่องนี้ได้มันสำคัญจริง ๆ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราพอจะแยกเครื่องมือออกจากการลิ้มรสได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่แท้จริง นั่นก็คือนิพพานถาวร หรือสภาวะของพระอรหันต์
ค่ะ
พอบอกว่าถาวรคำถามสำคัญก็คือ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันไม่ย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกครับ ทำไมเมฆหมอกมันถึงไม่กลับมาอีกเลย
จุดเปลี่ยนอยู่ที่กระบวนการค่ะ ถ้าฌานคือการกด
ครับ
และนิพพานชั่วคราวคือการที่กิเลสมันหลบไปชั่วครู่ นิพพานถาวรก็คือการถอนรากถอนโคนกิเลสค่ะ
ถอนรากถอนโคน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ หรือความหลง มันถูกทำลายไปจนถึงระดับอนุสัย คือเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ในจิต จนมันไม่สามารถงอกขึ้นมาได้อีกเลย ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนก็ตาม
คำนี้ให้ความรู้สึกเด็ดขาดมากเลยครับ หมายความว่าจิตของพระอรหันต์ก็จะสงบเป็นพื้นฐาน โดยที่ไม่ต้องพยายามเข้าสมาธิเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ความสุขสงบกลายเป็นสภาวะปกติของจิตไปแล้ว เหมือนเป็นค่าเริ่มต้นหรือ default setting ไปเลย
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องอาศัยการเข้าฌานเพื่อให้จิตสงบอีกต่อไป และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกว่ามีตัวตนหรืออัตตาเนี่ย มันถูกทำลายลงอย่างถาวร
ไม่ใช่แค่หายไปชั่วครู่
ค่ะ ไม่ใช่แค่หายไปชั่วครู่เหมือนตอนลิ้มรส แต่มันคือการสิ้นความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิงว่ามีสิ่งใดเป็นเราหรือของเรา
เดี๋ยวนะครับ พอบอกว่าจิตเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ แล้วแบบนี้คุณภาพของความสงบ มันต่างจากสภาวะว่างละเอียดของนิพพานชั่วคราวตอนนั้นยังไงครับ ในเมื่อตอนนั้นก็รู้สึกอิสระเหมือนกัน
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากเลยค่ะ คุณภาพของความว่างอาจจะเหมือนกัน แต่ความแตกต่างอยู่ที่ความเสถียร
ความเสถียร
ค่ะ นิพพานชั่วคราวเปรียบเหมือนหลอดไฟที่สว่างวาบขึ้นมาแล้วก็ดับไป ทิ้งให้เรากลับมาอยู่ในความมืดเหมือนเดิม แต่นิพพานถาวรคือการเปลี่ยนจากหลอดไฟที่ติดติดดับดับๆไปเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอยู่ตลอดเวลา
ไม่มืดลงอีกเลย
ใช่ค่ะ เพราะเหตุที่ทำให้เกิดความมืด คือกิเลสมันหมดไปแล้ว
บทความนี้ดึงอุปมาเรื่องหญ้ากลับมาปิดท้ายได้สวยงามมาก เขาบอกว่าถ้าฌานคือหินทับหญ้า และนิพพานชั่วคราวคือการกดหัวหญ้าให้จมดินชั่วครู่
อืม
นิพพานถาวรก็คือ การขุดเอาเหง้าและรากของหญ้าทิ้งไปจนหมดสิ้น โอ้โห พอวางเทียบกันแบบนี้แล้ว มันเคลียร์ทุกอย่างเลยจริง
และถ้าใช้อุปมาเรื่องท้องฟ้าที่เราคุยกันตอนต้นมาสรุปอีกที มันก็จะครบวงจรพอดีเลยค่ะ นิพพานชั่วคราวคือ เห็นฟ้าใสผ่านรอยแยกของเมฆ แต่นิพพานถาวรคือ ท้องฟ้าที่ไม่มีเมฆอีกต่อไป
ๆ เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์และถาวร
การสนทนาวันนี้เหมือนเราค่อยๆ ปอกเปลือกหัวหอมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ จากความเข้าใจเบื้องต้นว่าทุกอย่างคือความสงบเหมือนกัน ตอนนี้เราเห็นชั้นของความแตกต่างที่ลึกซึ้งมาก ทั้งเรื่องกิเลส การมีหรือไม่มีตัวตน แล้วก็ที่มาของแต่ละสภาวะ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งในเนื้อหานี้คือความสามารถในการย่อยสภาวะภายในที่ซับซ้อนมาก
ครับ เป็นนามธรรมมาก
ๆ ให้ออกมาเป็นภาพเปรียบเทียบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นหินทับหญ้า รอยแยกของเมฆ หรือการถอนรากถอนโคน
จริงด้วยครับ มันทำให้เรื่องที่ดูไกลตัว กลายเป็นสิ่งที่พอจะจับต้องได้
ซึ่งผู้เขียนก็ได้สรุปหัวใจของแต่ละอย่างไว้สามประโยคสั้นๆ แต่คมคายมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เขาว่าไว้ว่า
ฌานคือเครื่องมือเพื่อความสงบ
อืม
นิพพานชั่วคราวคือการได้ลิ้มรสนิพพาน
ครับ
และนิพพานถาวรคือการหลุดพ้นที่แท้จริง
สามประโยคนี้กลั่นเอาแก่นของทั้งหมดที่เราคุยกันมาได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วในตอนท้ายของแหล่งข้อมูลเขายังทิ้งประเด็นที่น่าสนใจไว้อีกนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้สามารถอธิบายในมุมมองอื่นได้ด้วย
หรอคะ มุมมองไหนเหรอคะ
เขาทิ้งท้ายไว้ว่าสามารถอธิบายในมุมของวิทยาศาสตร์สมอง หรือประสาทวิทยาได้ด้วย
โอ้ น่าสนใจมากครับ
ซึ่งมันทำให้ผมเกิดคำถามชวนคิดขึ้นมาเลยครับว่า ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาจะเริ่มออกแบบการทดลองเพื่อวัดความแตกต่างระหว่างสภาวะจิตที่กิเลสถูกกดไว้แบบในฌานกับสภาวะที่มันถูกถอนรากออกไปแล้วอย่างถาวรได้อย่างไร
อืม
คลื่นสมองหรือการทำงานของสมองส่วนไหนที่จะสะท้อนความแตกต่างที่ลึกซึ้งขนาดนี้ได้
เป็นคำถามที่ท้าทายมากค่ะ เพราะมันอาจจะชี้ไปที่ความแตกต่างของการทำงานในระดับโครงข่ายประสาท หรือ neural network เลยก็ได้
ครับระหว่างสภาวะที่วงจรของความโกรธหรือความกลัวแค่ถูกยับยั้งชั่วคราว กับสภาวะที่วงจรนั้นถูกเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปอย่างถาวรจนไม่ทำงานแบบเดิมอีก ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่อาจจะสำคัญกว่าสำหรับผู้ที่สนใจการปฏิบัติ
คำถามที่ว่า
คำถามที่ว่าบางทีเป้าหมายอาจไม่ใช่การพยายามระบุให้ได้ว่า สภาวะที่เราเจอเรียกว่าอะไร แต่คือการสังเกตว่าหลังจากสภาวะนั้นคลายตัวลงแล้ว เราได้เรียนรู้อะไรจากมัน
อืม
ประสบการณ์นั้นทำให้เราเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ชัดขึ้นไหม หรือมันนำไปสู่การปล่อยวางที่ลึกซึ้งกว่าเดิมได้อย่างไร บางทีนั่นอาจจะเป็นคำถามที่ใช้งานได้จริงที่สุดก็ได้ค่ะ